รุ่นพี่นะ รุ่นพี่ ตรงสเปคเลยขาวอะ
น้องโบ๊ทคำสิงห์บอกชัดแพทริกเป็นสเปคเบส ล่าสุด น้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์น้องสาวของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไลฟ์ขายของจากแบรนด์ Best Love Official ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าถึงกับกรี๊ดกราดไม่หยุดเลยทีเดียว เพราะน้องโบ๊ทได้สัมภาษณ์พี่สาวสุดที่รัก โดยแทนใจแฟนคลับแบบสุดๆ ซึ่งงานนี้น้องโบ๊ทก็ได้ถามกับพี่สาวว่าวันนี้ไปเจอแพทริกอนันดาหรอ สาวเบสถึงกับอึ้งแล้วบอกว่าไม่ใช่ แล้วก็หัวเราะไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับบอกว่าซิมชงฉ่ำเลย ซิมบอกว่านี่ไงพี่แพทริก เกรงใจพี่แพทริกมาก โดนชงฉ่ำ แล้วน้องโบ๊ทก็ได้ถามว่าเขาเขินไหม สาวเบสก็บอกว่าเขิน เองเขินไหม เขิน งานนี้ชงกันฉ่ำมาก น้องโบ๊ทถามต่อว่าเขาเป็นรุ่นพี่ไหม สาวเบสก็บอกว่าเป็นรุ่นพี่ งานนี้น้องชายถึงกับบอกชัดเลยว่าตรงสเปคเลย แล้วถามต่อว่าขาวปะ สาวเบสก็ตอบอีกว่าขาว น้องโบ๊ทก็ยังถามคำถามไม่หยุดว่ามีเงินไหม ซึ่งสาวเบสก็บอกว่าทำไมต้องโฟกัสว่ามีเงินไหม ไม่ได้โฟกัส บอกพี่แพทว่าหนูอ่ะไม่ได้ชอบคนรวยนะ เพราะว่าแบบเขาเลี้ยงเยอะไปมันก็แปลกๆ พี่บอกว่าพี่จนมากแม่ ถึงกับหัวเราะเลยทีเดียว แบบนี้แหละค่ะ ตรงใจสาวเบสแบบสุดๆ ซึ่งทุกคนก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าคนในครอบครัวคำสิงห์รักในตัวแพทริกและพร้อมที่จะเปิดให้กับหนุ่มแพทริกได้มาดูแลหัวใจสาวเบสอย่างแน่นอน แค่คิดก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ ที่หลายๆคนไฟเขียวให้กับหนุ่มแพทริก หวังว่าหนุ่มแพทริกชัดเจนเมื่อไหร่ วันนั้นก็คงจะเป็นวันที่แพทริกและสาวเบสได้คบหาดูใจกันค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ โบ๊ทคำสิงห์และแพทริก
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ